มีความสุข กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ดีกว่า ไปไขว่คว้า กับสิ่ง ที่เป็น ไป ไม่ได้ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชยอากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับสองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบายามเย็นๆเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นเหรียญหล่อนารายณ์ครับ เหรียญหล่อพระนารายณ์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่สองครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ รักดำๆเลยครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ รายการที่สามครับเป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มนุ่มเลยครับ ลงรักเก่าเก่าแห้งแห้งเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ห้าครับ น่าจะเป็นพระวัดสามปื้มครับลงรักปิดทองครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับมันๆแห้งๆเลยครับ พระวัดสามปื้มครับ รายการที่หกครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งวังหน้าครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เปียกทองคำครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สองร้อยบาทก็โน้มลงมาได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ ราคาบาบางบางเบาเบาครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ สองร้อยบาทครับ สวยมากสวยน้อยก็สองร้อยบาทครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ขึ้นสนิมแดงเลยครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อพายเงินครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า อยากได้จัดไปได้เลยสองร้อยบาท รายการที่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเลยครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ ใส่ตลับสแตนเลสครับพร้อมบูชาเลยครับ สวยปิ๊งปิ๊งเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับพิมพ์ฐานสูงครับ เนื้อโลหะกับดำเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ กรอบพลาสติกครับกันน้ำเข้าครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำแก่งแก่งเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยเก่าเก่าเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกพายเงินครับ สวยสวยคมคมเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งเลยครับ แน่นแน่นมันมันครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ หลังรูปหัวใจครับ หัวใจดวงเดียวครับหนึ่งเดียวคือเธอครับ สวยๆคมๆเลยครับ ล่ำล่ำครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ เนื้อเก่าเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เมืองชาละวันครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ เนื้อหนึกนุ่มแน่นๆครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆครับ มันมันแก่งๆครับ มันต่อเผือกครับยิ่งมันไปใหญ่เลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ไม่รัก ไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ แก่งแก่งมันๆครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เก่าไม่เก่าครับเนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สวยสวยคมคมมันมันเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักเก่าครับ รักแห้งแห้งเนื้อแน่นแน่นเลยครับ แก่งแก่งเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อพายเงินครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับน่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนครับ เนื้อโลหะกับดำครับ ตรงสังคติมีตัวอุดีครับ นำโลหะ ที่ชำรุดมาหล่อหลอมใหม่ครับ พระเครื่องพระบูชาครับ ดูแล้วเข้มขลังครับ รายการที่สามสิบห้าครับหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยงามอย่างนี้เก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่สามสิบหกครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยครับ พิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ องค์นี้เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อเก่าเก่าออกเหลืองๆเลยครับ ออกเนื้อทองครับ สวยสุขปังครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ รักแดงๆเลยครับแห้งๆเนื้อฟ้ามๆเลยครับ เก่าได้ใจครับสองร้อยบาทเท่านั้นครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระปิดตาครับ พระปิดตาเนื้อผงครับ พิมพ์สามเหลี่ยมครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ภูวัดอินครับ กรุงเทพมหานครครับ ปิดตาวัดอินครับ รายการที่สี่สิบครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อมันมันแล้ว เนื้อมันมันเก่าๆเลยครับ ปากหวอครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ ลงรักเก่าครับ รักแห้งๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสองครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ หล่อเพอร์เฟกต์ครับ หล่อล่ำ perfect เลยครับ รายการที่สี่สิบสามครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทครับ two in one ครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ องค์นี้เนื้อแก่ทองครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นพระล่วงหลังรางปืนครับ เนื้อโลหะครับ ใส่กรอบสแตนเลสพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สี่สิบหกครับ องค์นี้หล่อล่ำครับ สวยโดนใจเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ สวยสภาพใช้ครับ ไม่หล่อแต่เล้าใจครับ สวยคลาสสิกครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัดได้ส่วนครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สี่สิบแปดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับเนื้อผงครับ ปิดตาหูกระต่ายครับ รายการสุดท้ายครับท้ายสุดครับเป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆขอบคุณครับ